ดูดูดู เอ้า สวัสดีครับทุกท่าน แม่ขวัญใจแม่ครับ เบนซ์สายโหด
ไป อ่าหวานเจี๊ยบเลย
ไป ชั่วโมงเท่าไหร่พี่ชัด
มันก็อยู่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบชั่วโมงอ่ะ
ประมาณประมาณนะครับอันนี้งานชั่วโมงนะครับ
ประมาณ ทำชั่วโมงอ่ะประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบไม่เกิน
อ่าประมาณนี้
ฟอร์ดอ่ะ เลสนี่เนี่ย
ไป อันนี้น้ำน้ำรั่วห้าคันครับ
น้ำรั่วจัดไป
ดูจกซะอือ
จัดวิ่งถนนดีจังเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเนาะ
เออ
ไอ้ไอ้ห้าเที่ยวไปกลับสิบเที่ยว เต็มถนนเลยเนี่ย
มาแล้วครับผม ว่า คันนี้นี่ เอฟ ซี ติดตามเยอะครับ
ยังไง
แหมฟูวูวูเลยอะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ยังยังไม่พอใจครับยังไม่พอใจจกอีก ไป ก็ถ้าบ้านผมก็ต้องใช้รถอันนี้วิ่งคันนานะครับมันจะอยู่น้ำหน่อย ถ้าเป็นรถเล็กมันก็ ไม่ค่อยแน่นอะไรครับ อันนี้ก็ทำโครงทำเครื่องมาใหม่ด้วยนะครับผม แรงกว่าเก่าแน่นอน ก็มี หลายท่านครับ แหมบอกว่าถ่ายคันนี้ให้ดูเยอะๆหน่อยนะพี่ โอ้โหมาแล้วครับ เอ เขาบอกว่าคนขับโสดด้วยนะ ขนาดใช้รถก็ยังขนาดนี้ถ้าเกิดมีเมียจะใช้เมียขนาดไหนเนี่ย โอ้โหเอาแล้วฟรี อือหือ จกจนเอียงเลยนะทุกคน นี่ครับเจ้าของนาเขาบอกว่าน้ำซึมครับขอลึกๆหน่อย จัดให้ครับ อ่ะ น่าจะ กบแล้วครับ มาแล้ว อือหือ อ้าว ฟรี ยังไง ใช้บริการทีมนี้ไม่มีผิดหวังครับจะดันป่าจะวิ่งคันนาจะไถน้ำ ล่มภูเขาเผากระท่อมครับจัดให้หมด ก็อยู่ที่พิจิตรนะครับ เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ เอ้ไป อ่า อ่ะค่อยๆเวียนเข้าก่อนครับ แหมแต่ได้วันนี้ติดธุระนะครับไม่งั้นจะดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนดันอีกครับมีดันอีกนะครับผม
เครื่องอะไรอ่ะ
แหมถ่ายยากครับถ่ายยาก เอาเอา ฝั่งนั้นคลองน้ำทิ้งนะลูกพี่
ของน้ำตรง
อ่าคลองน้ำส่งของส่งน้ำ ดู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  โอ้โหปีนขึ้นไปได้อะ โอ้โอ้
ต้องวิ่งไปที
โอ้โห ดูดูดู
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะมีแต่ลงว่ะ เดี๋ยวมันจะลื่นลง ทำไมกงไม่ไปนู่น
โอ้โอ้โอ้ ดูเอียงเนี่ยโอ้โหอ้าวแหมน่ากลัวเหลือเกิน
เราเองเราเสี่ยวเลย
เสียวเลย รอบสองครับรอบสอง
เกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เกียร์หนึ่ง
โอ้โหตัวปีนกันไป โอ้ นี่ครับตะแคงไปแบบนี้นะครับ ดูในโทรศัพท์เหมือนจะแดงตะแคงไปเยอะนะ โอ้ออกไกลๆก่อน ดูดูดู เอ้า อือหือ โอ้โอ้โอ้ อ่ะเอาละครับผมเดี๋ยว ครับเจ้าของนาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอา อ่าให้ทำถนนให้ทำคันใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะเอาไว้ อ่าใส่ รถเครื่องนะใส่ปุ๋ยพลาหวานนะครับวิ่งวิ่งได้ อ่าเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็ต้อง อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปธุระก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี คันนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะตามสายให้บ่อยๆนะครับผม เดี๋ยวใครสนใจจะหาอ่าทีมงานเบนซ์นะครับไปไถนาอ่าปรับที่นะครับดันป่าวิ่งหัวกันนานะครับก็ เดี๋ยวผมจะ อ่าทิ้งเบอร์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับผม ครับอยู่พิจิตรครับ ภายในพิจิตร ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ